อาโล ก่อนอื่นหมดขอน้อมไหว้คุณพระรัตนตรัย ขอน้อมนมัสการพระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกอาจองค์ เจริญสุขเจริญพรบรรดาศรัทธาคณะญาติโยมเบิดสุทานสุคน ถือว่าเมื่อนี้ก็มีโอกาสว่าง หลังจากหายหน้าหายตาไปดนบ่ได้มาเทศ ก็มีออกตนญาติโยมเพิ่นถามว่าคือบ่เทศแหน่ครูบาว่าซั่น เศร้าเทศแต่บ่เพราะว่า ก็เลยว่ามีโอกาสก็สิได้มาเทศสู่ฟังเป็นการทอง บทขึ้นกะแมนเนาะ ของกินน่ะบ่กินมันกะเน่า ของเก่าบ่เล่ามันก็ลืมฉะนั้นแล้วมื้อนี้มีโอกาสก็เลยว่าสิมาสอบ แน่เป็นการสอบไปนำ เป็นจังไดถึกอกถึกใจคันว่าถึกใจก็กดไลค์ถึกใจก็กดแชร์ให้แน่เด้อ สิมาเทศในกันมาที่เป็นบางส่วงบางตอนเป็นจังไดก็เฮียนเสิร์นสดับรับฟังได้ณโอกาสนี้ บัดนี้ มาที่ ปาพี่นี่เป็นกำพานอนแรงคู่บ่มี ตั้งแต่กี้พี่ยังเดียวเห็นหน้าภรรยาลูกน้อย อ่อน มาที่เอ้ย บัดนี้เห็นแต่บอน เจ้านี่พาลูกน้อยห้อยดอกไม้ตามใต้ตาลิงสา ตกมาในวันนี้นางมาตายเสียเทียมคำเดียวบ่ได้สั่งตายยังบ่ทันได้สั่งญาติพี่น้องลุงป้าบ่ว่าลาน้ำตายบ่ทันได้สาสวยลางท่าเข้ามินกินหอมตายบ่พร้อมสู้ ไข่ไผเดนอสิหูหอมมาที่เอ้ยหรือแม่นไข่สะบันใน นั้นซองบ่เห็นหน้า หรือแม่นเพียสางเสือ ตนใดเดมาเหตุบาปมาที่เอ้ย ยหรือแม่นถือกผิดงวนเมามัวเจ้าเบื่อสารนะพี่ก็เลี้ยวเห็นน้องนอนเดียนอยู่มองมนเจ้าสังสีมาตายสลองอสลองงองเอาหัวห้องไม่เป็นทอน เจ้าสังสีมาตายสลังอสลองงองเอาหัวตองแม่ขันใด ขันว่าเสียไว้แก้วสิไลสองเสียเพียสังบ่ไข่ปากเบาจาแจ้งต่อพี่สาย เจ้าจากลาพี่ไว้ ในหัวเราแก้มหมูอง มาที่เอ้ย สังสีป่าพี่ไว้ กลางดวงเป็นหมู่ข้างสนีสังศิลาพี่ไว้ไพ่กว้างอยู่คนเดียว พี่ก็เลี้ยวไปใต้ ไปเหนือเห็นแต่ป่ามีแต่ห้องหำให้หาน้องอยู่บ่ไหว ขันนางตายไปแล้วกุกมิงไผสิแทน มาที่เอ้ย กุกสะแนนไผสิเฝ้า สาลาเฮาไผสิอยู่ในหนองไผสิเป็นผู้เอาน้ำอายเมื่อคำแลงนะเจ้าผู้แพงเสียซอยเมียพอยสิตายจากสังสิภาคพี่ไว้ไผกวางอยู่คนเดียว ในไผเขียวกะบ่มีคนใส่ไผเดนอสิมาตัดไม้ หลากสะก่อนมาทอนฝุ่นมาทอน ฝุ่น ไผเดนอสิมาวนน้ำว่าสิล้างเจ้าเหือไข่ ไผสิมาจมลามาที่นางลูกนางเดนองไผสิมาหามเจ้าเอาไปละปงปานะหาผู้มา พาไม่เผาเจ้ากะบ่มี ขันจีเผา คันสิฟังเสียทิมบ่มีเสียมสิขวดควานมาสิเผาแจ่มเจ้าไฟไม่ยานบ่เห็นน้ำจากแม่นเวียนสังเดน้องสังมาตายอยู่กลางเรามาที่เอ้ยขันเมื่อตายอยู่ในเมืองปู่เจ้ายังสิได้เสพงันดอกเดลาจากได้พากันสร้างพระมิมบวงเผาขาบัดนี้นานางมาตายอยู่ในหอหอมหวยไผสิเมียนกระดูกนางไผสิมาเอาน้ำสู่คันธามาล้างสวยมาล้างสวยไผเดนอสิมาบ่มกวยตีบน้อยทานเข้าว่าแจกหานางมาที่ตายย้อนเจ็บย้อนไข้ยังสิได้แต่งไข้ปัวมาที่เอ้ยตายย้อนเจ้าปวดหัวพี่ก็ยังสิได้บีบคั้นนะพี่ก็ ใจสั่นน้ำนางกะบ่ไหวตายย้อนป่วยพี่กะบ่ปันใดอันนี้นะนางมาตายย้อนพี่นี่ให้สองกุมารท่านไปบ่ได้บอกมาที่เอ้ยพี่ก็คำเมืองเหนือก็ยังอุ่นข้าเมื่อดังยังเป็นคนสิตื่นมาจ่าเว้านะสีของนางกะบ่เศร้าผิวพรรณบ่เรื่องลาสีสันบรรณะยังบ่เศร้าอันคือเจ้าดังบ่ตายให้เจ้าคืนมาถอนให้คืนมาซ้ำสาก่อนมาที่เอ้ยคืนมาเลี้ยงลูกน้อยกันหาสาลีให้มันใหญ่ก่อนเด้อให้มันใหญ่ทอหลวงให้มันสูงทอป่ามาที่ลาจังคอยตายสายนะสมอน ยแรงลานำเออเทศมาฮอดบอนนี่ก็พอดีแล้วจอดท่าเอวังหลวงนอกก่อนหน้าโอ้ยที่นา จังพวกการนั่นละนาสถานเอ้ย